ปุ๊บ พี่หลามสแนปปี้ผจญภัยโลกกว้างไปกับพี่หลาม ผจญภัยเลยเหรออ๋อตอนนี้เรามีอยู่ ห้าพัน เพชรนะทุกคนผมคิดว่า ห้าพัน เพชรเนี่ยน่าจะพอเพียงเพียงพอสำหรับพี่หลามสแนปปี้ตัวนี้นะทุกคนอ่ะ เราไปเริ่มกันเลย let's go กล่องทองว่ะอุ๊ย ไม่มาแต่ต่อไปนี่จะไม่เกลือแล้ว โอเคอีกครั้งหนึ่ง กล่องทองทั้งนั้นเลยแต่มันเกลือ ต้องเปลี่ยนตัวก่อนแป๊บนึง
Chegou a hora.
เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน เออนี่แบบยืนขี้เก๊กหน่อยอ่ะเออมาหกร้อยครับ กล่องทองทองมา อุ้ย มาครับมาครับของอู้กล่องทองไม่มาวะ เกินไปเกินไปเล่า <laughs> เกินไปเล่า ยังไม่มา อุ้ย โอ้ไม่มีไม่ไม่ออกทองเลยวะ ถามจริง แต่เราได้หน้ากากว่ะ โอ้โห ปุ๊บอุ้ย เอ้า อะไร What คนมันเกินไปแล้ว โอ้พระเจ้าแม่ง คิดจะออกก็ออกเลย เกิน <laughs> เราก็หมดไปสามพันนะครับทุกคนนะครับทุกคน เอาเป็นว่าผมหมดไปสามพันเพชรนะทุกคนดูดิ เชื่อมือแดงหมดเลย <laughs> ขึ้นชื่อว่าพี่หลามนี่มันต้องอยู่ในทะเลใช่ไหมเออเนี่ยก็แบบ พี่หลามก็จะไปอยู่ในทะเลแบบในโหมดแรงนะทุกคนโดยเราจะเอาพี่หลามเนี่ยไปอยู่ในโหมดแรงแต่เราจะไปอยู่ในน้ำนะครับทุกคนยี่สิบสี่ชั่วโมงมาดูซิว่า พี่หลามของเราเนี่ยจะพาเราแบบ เป็นแชมป์หรือเปล่านะทุกคนเนี่ย แบบเราจะไม่ยิงใครเลยนะ จะถึงจนกว่าจะถึง late game นะเราจะอยู่ในน้ำจนถึง late game นะทุกคน ปะ let's go เลยละกันชุดไม่โคตรตะมุตะมิเลยดูดิทุกคน โอ้โหมันเหมือนแบบ อารมณ์แบบแบบว่า ตุ๊กแกแล้วพวกเนี้ยดูดิ <laughs> ไอ้ลุงกูคิดไปเองวะ เฮ้ยเจอแบบเจอแบบคนทำไฮไลท์ว่ะดูดิ ชีดดู ชุดไฮไลท์บ่นี่เอ้เจอสายไฮไลท์ว่ะมาว่ามาว่าอยู่ให้ถึง late game ละกัน <laughs> ส่วนเมืองเดือดๆแบบ เมืองพีก็ไม่ค่อยดูมีคนลงเลยดูดิ เฮ้ยไม่มีว่ะ ชีมีมีผมคนเดียวนะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะออกไปแบบออกไปยันอวกาศเลย ดูดูดูฉันมาคนเดียวฉันคือพี่ลาม Baby shark จึ๊กจืดดืดดืดดืด baby จืดจืดจืดดืดดืดดืด baby shark หุยรู้ว่าสึกรู้สึกว่าทะเลนี่มันจะแบบ สวยขึ้นนะทุกคนดูดิอู้น้ำทะเลแม่งโคตรสวยอะ เราดำน้ำได้ไหม เอาดำน้ำไม่ได้ อุ้ยดูดิโคตรเท่เลย ฉลามมาแล้ว ฉลามมาแล้ว นี่ฉันคือฉลามนะ <laughs> ล่องลอยเอเดซีดี ดูดิทุกคนผมคือไอ้หลามนะ อุ้ยโคตรเท่เลยอ่ะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนดูดิโคตรเท่เลยดูดิ <laughs> ตะมุตะมีมากเลย เชฟฝั่ง ไอ้แขนฝั่งนี้มันมีอะไรวะนางเงือกหรือเปล่าวะนะ เฮ้ยวงแรกมาแล้ว เฮ้ยเราต้องว่ายไปตรงนี้ก่อนทุยเราต้องว่ายตรงนี้ก่อนทุยเราต้องว่ายไปตรงนู้นก่อนไปลุยเลย พอเหลือสิบคนเนี่ยเราจะขึ้นไปฟาร์มเลยนะทุกคนแล้วก็แบบว่า จัดการแม่งให้หมดเลยเออ วงมาว่ะวงมาว่ะไม่ต้องห่วง อุ้ยดูดิ เอาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายเอาพี่อุ้ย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 ขอขึ้นฝั่งก่อนวิ่งแลนแลนแลนดีก่อน ชายฝั่งก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ดูสิชายฝั่งก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เชดเชดเชดอู้น้ำโคตรใสอะดูดิชีด น้ำโคตรใสเลยดูดิ ชายฝั่งทะเลก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย โอเคทุกคนเราจะไปท่าตกปลานะทุกคนเฮ้ยท่าตกปลาเหรอ เอาเมืองใหม่เหรอ เฮ้ยทำไมไม่เคยมาเลยวะ เฮ้ย โอ้ แต่ก่อนมันเป็นอันนั้นไม่ใช่เหรอ เขาเรียกว่าอะไรนะที่แบบว่า ไอ้บ้านริมริมฝั่งอะ ริมน้ำอะเออ ทำไมเขาเปลี่ยนชื่อเหรอ เราจะขึ้นไปฟาร์มก่อนนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันถึงเวลาของเราละสิบสองคนละ อืมเอ้ย เสียงอะไร มันมีเสียง airdrop มันจะตกแถวนี้หรือเปล่า นั่นไง อู้อุ้ย ทุกคนหมอกมันมาว่ะ ทุกคนตอนนี้หมอกมาแล้ว โอ้โหยา เก็บไปได้เอาไปก่อนละ โอ้โหยาวเรามีสามกล่องมาทุกคน ไม่พอได้อยู่แต่เราไม่มีหมวกเลยอะ นี่อะไรของทองทอง ชุดเราใหญ่เราต้องแบบ เอ่อต้องแบบรักษาตัวเองแบบ สุดชีวิตนะทุกคนเพราะว่าแบบชุดเอชุดเรามันใหญ่เกินไง เฮ้ยเฮ้ย จะใครยิง ขวามือ น่าจะบนตึกสิบสององศา ตรงไหนวะอุ้ยเชี่ยเก็บเสียงด้วย เฮ้ย โอ้โหยิงใหญ่เลย ลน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 อย่าเพิ่งลน ตอนนี้เราหาวิธีการเข้าวงก่อน เดี๋ยวไปมันจะเห็นเรา เราต้องลัดไปทางนู้นแต่ทางนู้นน่าจะมีคนนะ ไปเลยดีกว่า ไม่มีหรอก ตอนนี้เราไม่รอดว่ะ ตอนนี้น่าจะไม่มีคนละ โอเคเราเข้าวงแล้ว ขอแคมป์เลยละกัน บนตึกน่าจะมีนะผมคิดว่านะ เฮ้ยเหลือสองคนเหลือสองคนครับทุกคน เอาละจังหวะนี้ อยู่ในวงก่อนดีกว่า มีวงมาแล้ว วงมาแล้ววงมาแล้ว วงมาแล้วเว้ยมาแล้วเจอแล้ว ระเบิดปะ โอ้ fucking shit เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ กับพี่หลามก็เออก็ใช้ได้สูตรนี้ก็ใช้ได้นะถ้าใครจะเอาไปทำตามก็ได้นะ <laughs> ท้ายวงไง เออ สำหรับใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เนี่ย see you again next time goodbye จุ๊บจุ๊บ.